มวลชนบุกแนวรั้วบ้านหนองจานหลัง วีระสมความคิดนำกลุ่มประชาชน เคลื่อนเข้าแนวพื้นที่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจฝ่ายปกครองสกัดเข้มหวั่นเกรงว่า จะเข้าไปในจุดเสี่ยงยังมีทุ่นระเบิด วันที่ 31 ตุลาคม 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานบรรยากาศความเคลื่อนไหว บริเวณบ้านหนองจานอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา เกิดเหตุความตึงเครียดขึ้นหลังจากกลุ่มมวลชนจำนวนหนึ่งที่นำโดยนายวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันได้เคลื่อนขบวนเดินเท้าเข้าใกล้แนวรั้วสแลนของเจ้าหน้าที่ ซึ่งกั้นไว้บริเวณหน้าหมู่บ้านหนองจาน โดยจุดดังกล่าว เป็นพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในตั้งแนวสกัดไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงบางจุดอยู่ระหว่างการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMC 2 ซึ่งเคยตรวจพบมาก่อนหน้านี้ และยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าปลอดภัยทั้งหมด อย่างไรก็ตามระหว่างที่กลุ่มมวลชนเข้ามาใกล้แนวรั้วเจ้าหน้าที่ได้ประกาศเตือนหลายครั้งไม่ให้ฝ่าฝืน แต่ปรากฏว่านายวีระและกลุ่มประชาชนส่วนหนึ่งได้เคลื่อนฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่เข้าไปยังพื้นที่ด้านในบริเวณอดีตหมู่บ้านของกำนันลี ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าควบคุมสถานการณ์ เพื่อไม่ให้กลุ่มคนเข้าไปลึกกว่าแนวปลอดภัยในพื้นที่ดังกล่าว โดยมีเจ้าหน้าที่ของคอฟประจำจุดอยู่ประมาณ1กองร้อยหรือราว100 นายเพื่อรักษาความเรียบร้อยและสกัดกั้นมวลชน ขณะที่บางช่วงมีการตะโกนเรียกให้อย่าเดินลงจากถนน และให้เดินเส้นหลักเท่านั้น เพื่อป้องกันอันตรายจากพื้นที่ที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบทุ่นระเบิดหลังจากสถานการณ์เริ่มตึงเครียดก่อนเจ้าหน้าที่จะเชิญนายวีระกับพวกไปพูดคุย ที่สถานีตำรวจภูธรโคกสูงท่ามกลางเสียงเรียกร้องของประชาชนบางส่วนที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ ขณะเดียวกันบรรยากาศในหมู่มวลชนส่วนใหญ่ ยังคงเป็นไปด้วยความดีใจที่สามารถเข้าเหยียบแผ่นดินบริเวณนั้นได้แม้เพียงระยะทางสั้นๆ โดยหลายคนกล่าวว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มายืนบนผืนแผ่นดินไทย หลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่องการอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่หนองจานจากฝ่ายกัมพูชาชาวบ้านบางรายถึงขั้นหยอกล้อกันว่า เข้ามาครั้งนี้ก็อยากลองกำลังเจ้าหน้าที่ดูว่า ถ้ามีเหตุปะทะ จริงจะสู้รบกับกัมพูชาได้หรือไม่ ด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเผยภายหลังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ถึงขั้นรุนแรง แต่มีความห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชน เนื่องจากพื้นที่หนองจานยังถือเป็นพื้นที่เสี่ยงจากทุ่นระเบิดที่ยังไม่ถูกเก็บกู้ครบ และมีแนวชายแดนที่ยังต้องใช้ความระมัดระวังในการเคลื่อนไหว โดยเจ้าหน้าที่ยืนยันจะดูแลสถานการณ์ด้วยความอดทน และยึดหลักสันติวิธีเป็นสำคัญ